รุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับผมทุกคนมื้อนี้ตื่นตั้งแต่ตี
ป๊าด
4 นะครับผม เดินทางมาจากอุบลนะครับผม เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่น
โอ้โห
มาถึงขอนแก่นแล้ว ตอนนี้แม่นุ่นของเรานะครับผมกำลังปั๊มนมอยู่นะครับผม วันนี้เป็นวันพิเศษอีกนิดนึงนะครับผม เพราะว่าแม่นุ่นของเรามาถ่าย MV ของน้องเบลนิภาดานะครับผม ผู้บ่าวหลอยเมียเด้อ ทางแกรมมี่โกลด์ครับ ตอนนี้แม่นุ่นของเฮานะครับผมก็พร้อมที่สิเข้าฉากแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นฉากที่อยู่ในร้านคาเฟ่ บรรยากาศสวยงามอลังการมากเลย บุ้ย ตอนนี้เฮาอยู่ที่ขอนแก่นครับทุกคน มาฮอดตั้งแต่เช้าๆ นะครับผม ตอนนี้ให้น้องเพลงพิณอยู่บ้านกับย่าสวยรอนะครับผม นี่ก็เป็นระหว่างพี่ๆ ทีมงานกำลังบีบงานอยู่นะครับผม กำลังจัดออกตอกแอกแตกนี่ครับผม โอ้ย โอ้ย แม่นุ่น โอ้ แม่นุ่นคือหยอกกันกับผู้บ่าวเนาะ บาดนี้เนาะ อันนี้เป็นการแสดงนะครับผม ทุกคนเอ้ย ทองเบสก็สิหึงแหน่นิดหน้อยน่ะนะ นี่แล้วก็นั่งเล่นกับไอโอเล่นะครับผม เป็นพลขับรถของเรานะครับผม ว้าว แม่นุ่นได้อันลูกสาวมาได้ไสเนาะบาดนี้ โอ้ย น่ารักมากเลยนะครับผม วันนี้เราก็จะถ่ายกันเบิดมื้อนะครับทุกคน เฮาจอดรถตั้งแต่ตี 5 นะครับผมทุกคน ถ่ายมาตั้งแต่เช้า ตอนนี้เป็นเวลาช่วงบ่ายนะครับผม พุ้น ตอนนี้ทางแกรมมี่โกลด์ของเฮาก็กำลังถ่ายคลิป แม่นุ่นของเฮาก็แล้วแล้วนะครับผม ของฉากนี้นะครับผม ฉากต่อไปก็เราก็จะไปถ่ายอยู่ที่ลานตลาดอู้ฟู่นะครับผม แต่ก่อนไปแม่นุ่นบอกว่าหิวแมคโดนัลด์ว่าซั่น โอ้ ฉากยามแลงนะครับผม แม่นุ่นของเฮาก็สิแต่งตัวเป็นผู้สาวหมอลำนะครับผม มีผู้บ่าวมามักนะครับ ก็สิอันตามเพลงเลยนะครับผม ผู้บ่าวหลอยเมียนะครับ นี่ ตอนนี้แม่นุ่นของเราก็จะเตรียมขึ้นเวทีไปถ่ายซิงค์นะครับผม ผลยางต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนี่ อันจัดแบบแสงสีเสียงแบบสมจริงนะครับทุกคน ตอนนี้แม่นุ่นของเราขึ้นฮ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หลังจากถ่ายแล้วนี่เฮาก็สิเดินทางกลับอุบลทันทีนะครับผม เพราะว่าน้องเพลงพิณของเรารออยู่บ้านนะครับผม ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 4 กลับฮอดบ้านอีกทีตี 5 ครับทุกคน ป๊า สู้ชีวิตครับผมเพื่อลูกสาวนี่ ตอนนี้แม่นุ่นของเราก็กำลังร้องเพลงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก กล้องกะถ่ายไป ฝากติดตามด้วยนะครับผม ทางช่องแกรมมี่โกลด์ครับ เพลงของน้องเบลนิภาดาครับผมทุกคน นี่แม่นุ่นของเฮาก็ฟ้อนไปเต้นไป โยโยเฮวเฮวเฮว โอ้ แสงสีเสียงสุดยอดมากเลย ตอนนี้แม่นุ่นของเราก็กำลังถ่ายรูปปกนะครับผม กับน้องเบลนิภาดานะครับผม นี่แม่นุ่นของเราก็กำลังถ่ายรูปถ่ายอันนี้นะครับผม เพื่อสิให้ทางทีมงานเพิ่นไปทำปงทำปกนะครับ ถัดมาคราวหนึ่งนะครับผมทุกคน ครูเบียร์มาเล่นนำว่าซั่น พิณทองเบสก็บ่แม่นว่ามันสิดังดีตลอดเด้ทุกคน เพราะว่ามันต้องเข้าเฟรมตลอดนะครับผม หลังจากครูเบียร์ซ่อมพิณให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เฮาก็สิเดินทางกลับจังหวัดอุบลบ้านเฮานะครับผม ป๊าด ตอนนี้แม่นกของเฮานอนมาตั้งแต่ขอนแก่นนะครับผม ทองเบสตื่นอีกเทื่อหนึ่ง ฮอดบ้านแล้วนะครับผม จ๊ะเอ๋ โอ้ ย ก้อนคำก้อนแพงเอ้ย จะแม่นนอนหลับเป็นตาแซ่บเด้ ฮอดบ้านแล้วนะครับผม แม่นุ่นของเฮาก็กำลังเก็บนงเก็บนมนอนนะครับผม ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน